สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นจากเว็บไซต์ mustplay.in.th กันนะครับ ในที่สุดก็ได้เล่นกันสักทีสำหรับเวอร์ชันภาษาอังกฤษของ Alliance X Empire เกม MMORPG ที่มีระบบเด่นๆ กับการเลือกฝ่าย 2 ฝ่าย โดยแต่ละฝ่ายจะมีอาชีพให้เลือกเล่นแตกต่างกันไป รวมไปถึงยังมีระบบ PK ที่สามารถท้าตีท้าสู้กับคนอื่นๆได้อย่างอิสระ และไฮไลท์เด็ดกับสงครามฝ่ายระหว่าง Alliance และ Empire ที่มันสะใจ แถมกราฟิกที่รับประกันว่าเจ๋งและแจ่ม ในเวอร์ชั่นนี้มีให้โหลดบน store ของมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์อยู่ ใครที่สนใจก็ไปมุดโหลดใน store ของประเทศที่ว่ามานะครับ ส่วนของไทยรอทาง Nexon ไทยประกาศเร็วๆนี้ครับ เกมต่อมากับภาคต่อของเกม MMORPG ขั้นเทพที่หลายคนรอคอย MU ORIGIN 2 หลังจากที่หลายๆคนได้ลงทะเบียนและทดลองเล่นกันไปแล้ว ตอนนี้ก็เปิดให้บริการจริงๆกันสักที ด้วยการปรับปรุงกราฟิกใหม่ เน้นหนักในเรื่องของคุณภาพเกมที่สวยกว่าภาคก่อน และมีคอนเทนต์สนุกๆ อย่างโหมด PVE PVP ข้ามเซิร์ฟเวอร์ได้ หรือระบบการตลาดที่สามารถซื้อขายได้อย่างอิสระ ที่สำคัญตัวเกมได้สิทธิ์โดยตรงจากทางเว็บเซนอีกด้วยอัปเกรดความมันมาขนาดนี้มีหรือที่คุณจะไม่เล่น เกมต่อไปกับ Battle Brawlers เกมแนว Strategy RPG ที่มียูนิตให้เลือกใช้มากกว่า 200 ตัว และฮีโร่มากกว่า 10 ตัว พร้อมกับมี spell อีก 40 แบบให้ได้ใช้ รวมไปถึงยังมีระบบคอนเทนต์น่าสนใจอย่างการ PVP ในรูปแบบ 1 ต่อ 1 และ 2 ต่อ 2 โหมดทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อีกเพียบแถมกราฟิกก็มาในสไตล์เหลี่ยมน่ารักอีกด้วย ใครชอบวางแผนสนุกๆ เกมนี้เหมาะเลยครับ มาที่เกมที่ 4 กับ Horrorfield เกมแนว Action Survival ที่ให้ผู้เล่นได้รับบทเป็นผู้รอดชีวิตและฆาตกร คล้ายๆกับเกมอย่าง Identity V หรือ Dead by Daylight แต่จะต่างตรงที่มุมกล้องของเกมนั้นจะใช้เป็นมุมสูง ซึ่งทำให้เล่นง่าย รวมไปถึงกราฟิกก็ค่อนข้างทำออกมาได้ดี แฟนๆเกมสาย Survival ถ้าอยากจะหลอนและสนุกกับเพื่อนๆ เกมนี้ถือว่าสนุกและน่าสนใจจริงๆครับ เกมสุดท้ายกับ Demon Blade เกมแนวแอคชั่นที่จะให้สวมบทเป็นโรนินที่ต้องจับดาบสู้กับภูตผีวิญญาณต่างๆ เน้นการโจมตีแค่ตวัดจอไปมาเพื่อฟาดฟัน บวกกับเพิ่มคอนเทนต์อย่างการสวมใส่อาวุธและอุปกรณ์ที่จะช่วยอัปเกรดความสามารถ พร้อมด้วยระบบ PVP และ PVE ที่เจ๋ง ผสมกับกราฟิกสไตล์ toon shade สุดโดดเด่นทำให้เกมนี้มีอะไรมากกว่าการตวัดนิ้วฟันอย่างเดียว ไปโหลดเล่นดูแล้วคุณจะชอบครับ และนี่ก็คือ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นในสัปดาห์นี้ ใครชอบเกมไหนถูกใจเกมอะไรสามารถไปโหลดเล่นกันได้ ก่อนจากขอฝากติดตามข่าวสารเกมมือถือได้ที่เว็บไซต์ www.mustplay.in.th และ Subscribe ที่ช่อง YouTube ช่อง Mustplay กันไว้ด้วยนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นในสัปดาห์หน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ